ลูกผู้ชาย ไอ้ที่เพื่อนไปไหน ที่บ้านไปไหนที่บ้านไหน
เดี๋ยวหาแม่ผู้ชาย
ได้อยู่ไหน แกเดินมาใหญ่แล้วก็หาย เอา ถือ แจ๊ขนมไหม เดี๋ยวพี่
ก็บอกให้เขามาบ้านสิบอกให้เขามาซื้อนี่ ที่บ้านเขาดีกว่า บอกให้มา ที่บ้านไปสิ
ไปปลูกมะละกอแล้วไปปลูกขิงกันจ้า เม็ดมันขึ้นมันเอง ขวาง เนี่ยลูกใหม่
แล้วแม่มันแบบ ห้างไหน
ต้องยังไง ยายให้ยาย จ้าไปลงเอา
ย่า
จ้ายายจ้า
เอาไป
ขาไปนะ
บ่แม่นบ่ติดยาใหญ่เด้ติดแต่ยาน้อยเด้
เนี่ยก็เดี๋ยวไปนั่งเขาก็ไปก็หลาย
ไปไป
ไป
บ่ไปบ่ไป
ไป
ไปไป
ไป รูปหล่อ
มีแต่ลูกแต่หลาน ลูกหลาน
ตาอ่อน
ลูกหลาน ย่านั่นเลย ไปหมดนี่ยังไม่หมดนะเนี่ย
บอกแม่มันมาหลอกนะไป
แล้วไอ้สวนยังไม่มาเนี่ย
อุ้ยอย่าถ่ายมาแล้วค่ะพ่อ
นั่นเลย สวนจันทร์ศาสตร์
ปัญญา
ไอ้
ถ่ายมาแล้วนะ
ลูกหลานมามาห้องหมดเลยนะ
มานั่งตรงนี้ มาดิ
ลูกหลานแล้วมาห้องหมดเลยบ้าน
อยากไปจากคุยเหรอคะ
เรารวมนะรวม
คุยยัง
พ่อกันอยู่ก็ดีใจ
เอ้าพัดกระดาษมาลูกไปหาแม่ก็หลับ
นะ ดีใจแล้วเขา
ได้แล้ว เปลี่ยนกล้วย จะได้กล้วยไงไปท่าแล้วกล้วยพุ่น มันก็เราไปท่าแล้วตัวใหญ่ใหญ่ ได้ นี่ตอนจะตาบ้านให้คุณ
ไปดู
กล้วย กล้วยพุ่นตัวใหญ่
เรื่องของไม่ได้นะบ้าน
ตัวหัว
ว่าได้ ขาดอย่างเดียวขาด
ผู้ใหญ่
ได้
เขาเอาเรื่องงานอยู่แล้ว เร็วลงพร้อมกันแล้ว ไม่ได้ ไม่บอกขึ้นดู
<laughs>
แต่สภาวะนี่ไง ไปไหนคะ เรียน เดี๋ยว ไปเลย เล่นสงกรานต์ พอใส่สงกรานต์ไม่
เอา
เอาไปไหวก็เอาไปไว้ จากมันต้องไว้ แล้วมันทำไมไม่เอาไปด้วย ไปนี่ เราไปทำให้อย่างไรได้ไหน ของสูงทำไมเอา เบิ่งกันที่ไหนที่พ่อเรา เอาดูว่าไปได้ เอาไปเราจะทำ ทำไมไม่เอาแกไว้ เจ้าชาย ถ้าคือเขาจะต้องขั้นดูหลัง แม่ที่เบอร์ไว้หัน
ก็ บอกโตมา
อาบน้ำมันไทยอาบน้ำ
มาขาย
ตามไป
แม่
ดอกแล้วไปไว้ไป เอา
หาเจ้าของพอไหม ไปถึงเลย
โอ้เขาไม่ได้
ใส่ไม่ไป
นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กระดูกกระดูก
มาได้แล้วนี่นะ ว่าตรงนี้นะเดี๋ยวเนี่ยต้อง
กี่โมงแล้วเนี่ย
ลงนะน้อง
ไม่เอาตาตาได้หมด
โอ้ย
เขาเอาตั้งไว้ข้างเลย
ไปไหนเขาบอกว่าเรา เอ็มยาตรงนี้
ออกไปหาเสียงตัว
อ๋อ
แข่งใกล้ที่ไหนอ่ะ
เออ
คนที่ สามสิบเสียบ
เอาสีน้ำหอมก็ใส่ทั้งหมด
เอาพวกเอาเลยแต่น่ะดอกมะลิน่ะโรยเข้าไปในถังน่ะดอกมะลิอ่ะโน่นพวงมาลัยพวงมาลัย
การแทง
เอาไม่แก่
โอ้ไอ้เนี่ยเอาเรื่องก้อนทำไมวะ
เย้ เย้ มามาหนูเข้ามาแก่ไปตัวหน้าดูนี่เขาลูดกันแล้วเขาลูดแล้วนี่พวงมาลัยลูดแล้ว ลูดหมดเลยนี่ทั้งดอกรักดอกอะไรก็ลูดไปเลย
เอาลูกอาสา
คนบ้าน
ไปหามาไป
ได้ถ่ายที่ไหนอ่ะเนี่ยหมออีกแล้ว
มาได้
ผมมาก
เอาขันเอาเลยนะ เอามาหรือเปล่าอ่ะมาหน่อย
บ่เอามาเอา ต่อไปก็มันติดเลย ใช่ป่ะ แล้วกันตรงไหนไป
ใช่ มาเลยให้ออกมาเข้ามาเนี่ยเร็ว ถอยออกมา นี่เลยไปจับอันดอกไม้น้ำกันน่ะออกมา
มาเด้อมาเด้อมาหดเด้อใส่ผู้กระดูกที่คอเด้อ
เอาคือตอนเราเจ้าขวดมาแล้ว ก็เอามาเฮี้ยงไม่นานแล้ว
เงาแม่
กระดูกนะ
เจ้าล่องบ่ บ้าตาย
ตายอยู่
เดี๋ยวให้หดให้แม่ป้อนจะคอยอ่ะ
ไปน้ำ
คอยเอากระดูก ขออายุเหมือนพันปี คอยไปเลยตีก็ได้ไปเลยออกไว้แล้วพี่ออกไว้แล้วแล้วตัวไหนตัวไหน
โอ้
พันปีพันปี โอ้ย ปอด ปอด
ได้ไปเรียงของได้หรอด้านในกรงเล็กคอไว้
เฮ้ย แตกแล้วพันปีพันปี สาวพันปีเอาธรรมดาไม่นานก็ โพสให้ยายเลย
นี่มันออกดอกอีกหนึ่ง ตอนอาบน้ำให้ยายลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ รถพี่สาวคนไหน ระวังนะ เอา ไม่ต้องบอกว่าไงนั่นนะ ใช่ ต้องไม่เสีย เอาแบบ
ลาลาย่างเอามาเก็บพ่อผู้ เอา
ได้นะ
เอาใช่ใช่พ่อผู้ด้วย
โอ้ยขอบคุณขอบคุณเปล่าเปล่า
ของมาดิ
โอ้ยเจ้าเจ้าไม่ใช่ที่รักเหรอ โอ้ยอะไร ไปสาวป้องแล้วก็ได้แต่เนาะ ตายเลยไปที่กัน
เดี๋ยวไปไม่ได้เอ๊ะ ให้แม่ครับ เปียก เดี๋ยวรถไปดูบ้างดิเฮ้ย แบบไม่ได้
ไปเอาหมดไหนไม่ได้แล้วนี่
นั่นนั่นแกเนี่ย ลูกพี่ไม่มาร้อนน้อยแม่เลยเหรอ
เอาปูนั่นเอาปูที่เชื่อมไม่ยาไปไหน
นั่นนั่น
ใช่เปลี่ยน
เดี๋ยว
น้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้วเอามาอีกเอามาอีก
นี่ยังไม่
ไกลไกล
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้รดน้ำแม่เลย
เอออยู่เรื่องกัน
ไปหาลูก
เรา
พูดถึงว่าเนี่ย
ว้าย
โรงเรียน
บ้านแต่ก่อน
เอา เอาไปตักเป็น ข้างบน แจ๋ ไปเลย พี่สีคนบอกกลับ3 โมงก็ท่านกลับแล้วกินเหล้านั่งเมาอยู่ค่ะท่านกลับมา โอ้ยตอนเช้ากลับเหรอ อ๋อจะโดนจะได้กลับ เนาะ
ไปไปคนก็
ตัว สิไม่ใส่ละ อ้อมอ้อมข้างนู้น นี่หลานเดี๋ยวให้ลูกกินลูกก็ลูกต้องหาต้องไป
ไปโตดาราต้อง ดาราที่โอ้จะฆ่ากันเด้อ
กินบ้านน้องมูลอีกเถอะลูกกินบ้าน
ว่ากินเลยอะไรกินเนี่ยกินแล้วนะคะ
ก็แบ่ง ลูกตามตัวตลอดเลย
ลูกหลาย
เอาอย่างนี้สิว่า ต้นกล้วย ในบ้านกินแล้วเป็น เอาด้วย ตอนนั้นเราก็อยากมาฆ่ามาสอนที่นั่นนั่งนั่งนั่งเหล่าเหล่าที่จะเล่นน้ำเล่นเล่นน้ำ กินน้ำเป็นเวลา
ขึ้นมาลูกขึ้นแม่ ขึ้นแม่ ขึ้นไม่เกียร์ไม่เกียร์ ไม่เกียร์ไม่เกียร์ก็นั่งดีแท้ ขึ้นไม่เกียร์ไม่เกียร์ลูก แล้วทำไมไม่ปล่อย มันแสบ เข้าไปลูกเข้าไป ขึ้นไป
โครงการราชดำริ สูงนะเนี่ยเวลาเมฆมาก็ติดเมฆติดเลยนะคะ ต้นไม้
50 บาทเองแบ่งกันสี่คน
คนละ
10 บาท
คนละ12.50 บาท คนละ12 บาท และด้วยก็จะซื้อหนม
แดงเร็วเลย คนละ12 บาท
มันพ่วงได้หน่อยเดียว แบงค์ด้วย
แดงเร็ว
แล้วแต่คุณเยอะคุณเยอะคนแล้วแต่12 บาท
น่าเอาไว้เดี๋ยวรู้เอง
นั่น
ไว้ปีหน้าเจอกันเว้ย
เจอกันที่หน้า
ยิ้มรอๆกัน
ไม่ถึงปีหน้าแล้วมึงไปหาเขาที่บ้าน
เขาถ่ายวิดีโอเขาถ่ายวิดีโอยิ้มรอๆกัน
ไม่ มึงจดที่บ้านใครสวน
รอๆกันยิ้มรอๆกัน
ไม่มี หาที่บ้าน จดเลขบ้านมันอยู่ดิ
เออไปหาไอ้
เผื่อมันมีบางครั้งมัน
ไปบ้านไอ้ชัยมันก็ไปพาไปถูก
มึงไปหาชายรู้จักที่บ้านชายไหม
รู้จัก
บางครั้งไม่แน่ปีหน้าเขาบางช้าไม่แน่หรอกคน
เราต้องรู้จัก ไอ้บ้านเราด้วยเนี่ย
ไม่รู้
รู้ซื้อบ้านใหม่แล้ว
ดีนะ มีขึ้นตอนนี้ใคร ครบ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วคุกเขาไม่ชอบนะ
เอ้ยมึงดูไอ้ก๊อฟนั่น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 มึงดูไอ้ก๊อฟนั่น
นุ๊ก เออ ก็เป็นหนุ่มเลย
สวัสดีดิ
ดีแล้ว
นะสวัสดีแล้ว เอา
กดได้ตังค์
เป็นไงดีป่ะ
กดได้ตังค์ให้นี่
ก็
หน้า
เงาะปีนี้นะถ้าคนประมูลนะถ้าถูกบอกก็บอกรีบไปบอกเรา
น้องซอหลงซอ
ส่งทำลงแม่งหมดเลย
แดงแล้วเดี๋ยวนี้แดงแล้วแดงแล้ว
ฮะ ส่งทำลงหมดเลยอ้าวถามจริงส่งหมดทั้งตลาดส่งมา
มีบ้างหรือยังในกรุงเทพ
ส่งมาหมด
ยัง
ยัง
ที่บ้านกำลังเหลืองอ่ะ
ไม่ อ้าวตลาดสำโรงก็ส่ง
เอาไปกินได้ป่ะให้โอดีหมดเลยนะอะไร
ได้หมด ไม่ต้องผ่านไม่ได้ผ่านมือใครด้วย
เสือไปกินได้ป่ะ
อ้าว
อะไรเหลือง
ทำไมจะไปไม่ได้
เสือ
ฮะ
อะไรเหลือง
เงาะ
เอา 2-3 บาท
ประมาณวันที่ 20อ่ะ
3 กว่าแล้วกินเปิ้ล
ไปไม่มา
ไปด้วยกันไปกรุงเทพกัน
เฮ้ยไปไม่ได้เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนเดี๋ยว
แม่เขาน่าสงสารมากอาบน้ำให้เมื่อกี้เองไปอาบน้ำ
ว่าอาบน้ำพอดีมันไปแล้วไป
มันร้อนๆมันอยากจะมาคล้ายๆกับบอกแม่เขาทวงถามหา อยากมาเจอ
สงสัยออกจากบ้านสาย
แม่พอดีสวนไปก็ดีใจ
พวกมันจะมาขุงเลย ไปบ้านหาแม่ดีกว่าวะ
ออกจากบ้าน
แม่นั่งแล้วห้อยเลย พอพ่อมาเนี่ยก็นั่งห้อยสงสารอ่ะไปก็รีบไปเถอะ
ไปโชคดีนะ
ถ้าเงาะถูกไงมาหาเขาส่งตลาดสำโรงเราส่งให้หมดเลย ทั้งตลาดว่างั้น อย่างนี้ส่งได้ทั้งตลาดนะ รถเอาก็ได้รถหลายคันก็เอาได้ ตลาดสำโรงส่งได้หมด ทั้งแนวเลย เอาจริง
ปลาแล้วนั่นแล้วก็
แล้วเขาขายที่ไปยัง ขายหมดแล้วที่เดี๋ยวที่กูให้1.5 ล้าน
ได้ราคานี่
นั่น